สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นม.4 นะครับในหน่วยการเรียนรู้นี้ครับเราจะมาศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับความน่าจะเป็นเบื้องต้นครับนักเรียน ในเรื่องราวเกี่ยวกับความน่าจะเป็นเบื้องต้นนั้นนะครับจะมีหัวข้ออะไรบ้างเราศึกษาได้จากแผนภาพนี้นะครับ หัวข้อที่1ครับเราจะมาทำการศึกษาเกี่ยวกับการทดลองสุ่มครับซึ่งก็จะเป็นแนวคิดพื้นฐานเกี่ยวกับความน่าจะเป็นนะครับหลังจากนั้นเราจะไปศึกษาเกี่ยวกับปริภูมิตัวอย่างหรือ Sample Space นะครับทั้ง2หัวข้อนี้เราจะนำมาบูรณาการกันครับแล้วไปศึกษาเกี่ยวกับความน่าจะเป็นครับในเรื่องความน่าจะเป็นที่เป็นหัวข้อที่3นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของเหตุการณ์ การดำเนินการทางเซตของเหตุการณ์ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับและสุดท้ายครับเราจะไปศึกษาที่สมบัติของความน่าจะเป็น เราไปติดตามกันเลยครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับเราจะมาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับหัวข้อแรกครับก็คือการทดลองสุ่มครับการทดลองสุ่มนั้นจะมีลักษณะอย่างไรนะครับเราไปติดตามกันได้เลยครับ หากนักเรียนนะครับพิจารณาเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับเป็นการใช้ความคิดของเราเพื่อจะพิชิตด้วยเรื่องของความน่าจะเป็นครับเป็นเหตุการณ์ที่นักเรียนน่าจะคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับในการ ซื้อสลากชิงโชคครับก็จะมีรางวัลต่างๆถูกต้องไหมครับนักเรียนในที่นี้ครับครูจะสมมุติว่ามีรางวัลอยู่ทั้งหมด5รางวัลครับรางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5นะครับก็จะมีจำนวนรางวัลละ1รางวัลนะครับ5รางวัล10รางวัล20รางวัลและ50รางวัลตามลำดับนะครับในการร่วมกิจกรรมนะครับในการซื้อสลากตัวนี้ก็จะต้องซื้อในราคา80บาทครับแต่ละใบครับก็จะมี8หลักนะครับแต่ละหลักก็จะเป็นตัวเลขตั้งแต่0ถึง9ครับโดยที่สลากแต่ละใบนั้นตัวเลขก็จะไม่ซ้ำกันนะครับถ้าเราเห็นรางวัลแบบนี้แล้วครับ ลองไปดูบุคคล2คนนี้ครับนักเรียน คุณลุงแจ่มแจ้งครับไม่เคยซื้อสลากเลยนะครับแล้วก็ มีแนวคิดว่านะครับจากการที่ได้อ่านข่าวเนี่ยก็จะพบว่าในการออกสลากชิงโชคนะครับจะมีจำนวนมากถึง100ล้านใบครับคุณลุงก็เลยเลือกที่จะไม่ซื้อนะครับแต่คุณป้าครับ คุณป้าแจ่มจันทร์ครับตัดสินใจที่จะนำรายได้ทั้งหมดในเดือนนี้ของตนเองนะครับไปซื้อสลากชิงโชคครับเพราะดูข่าวมาแล้วก็พบว่ามีผู้ถูกรางวัลที่1เป็นเงินมากถึง180ล้านบาทครับนักเรียนคิดว่าทั้ง2บุคคลนี้นะครับ ตัดสินใจถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่างไรหรือนักเรียนมีแนวคิดว่าควรจะซื้อสลากหรือไม่ซื้อสลากดีครับ จากกิจกรรมดังกล่าวนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าเป็นเพียงเหตุการณ์ หรือสถานการณ์หนึ่งเท่านั้นที่เราจะพบในชีวิตจริงนะครับแต่นอกจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับนักเรียนก็อาจจะพบกับการตัดสินใจในเหตุการณ์อื่นๆมากมายเลยนะครับเช่นในการตัดสินใจสมัครสอบเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยนะครับเราก็ต้องมีการพิจารณาถึงโอกาสว่ามหาวิทยาลัยใดนะครับที่ เราตัดสินใจเข้าไปสอบแล้วเนี่ยจะมีโอกาสในการศึกษาได้มากกว่ากันนะครับหรือเหตุการณ์ต่อไปนี้ครับ เกี่ยวกับการเล่นเกมเสี่ยงโชคครับนักเรียนหรือการจับสลากสอยดาวต่างๆดังนั้นนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าในการจ่ายเงินเพื่อซื้อสลากลุ้นโชค ก็อาจจะทำได้นะครับหรือว่านักเรียนจะเก็บเงินเพื่อให้ได้ครบตามจำนวนแล้วก็ไปซื้อสิ่งของที่เราต้องการเลยก็ เป็นหนทางเลือก2ทางนะครับที่เราจะใช้ความน่าจะเป็นมาพิจารณาได้ว่าโอกาสในทางเลือกใดนั้นมันมากกว่ากัน นอกจากนี้นะครับในการตัดสินใจด้วยข้อมูลพื้นฐานของตนเองแล้วนะครับก็ยังมีการตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลที่ผู้อื่นได้พิจารณาไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับนำมาร่วมในการตัดสินใจได้ด้วยครับเช่นนักเรียนจะนำร่มไปโรงเรียนดีหรือเปล่านะครับหรือวันนี้นักเรียนจะซักผ้าดีหรือไม่เนี่ย ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราจะพยากรณ์อากาศออกมาในลักษณะใดถูกต้องไหมครับแต่นักเรียนก็ไม่ต้องพยากรณ์เองถูกไหมครับเราสามารถทราบพยากรณ์อากาศได้จากนักอุตุนิยมวิทยาครับเขาก็จะสามารถพยากรณ์อากาศออกมาล่วงหน้าครับเราก็จะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาร่วมในการตัดสินใจที่จะดำเนินการเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันของเรานะครับ คราวนี้ครับโอกาสต่างๆที่เราพบนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าจะเป็นโอกาสของเหตุการณ์ซึ่งโอกาสนะครับในทางคณิตศาสตร์ครับเราก็จะเรียกแทนด้วยความน่าจะเป็นนั่นเองครับนักเรียนก็จะเห็นนะครับว่าในชีวิตประจำวันหรือในการที่เราจะเรียกทั่วๆไปเนี่ยก็จะพูดถึงโอกาสของเหตุการณ์แต่เมื่อเรานำมาศึกษาให้อยู่ในเรื่องราวของทางคณิตศาสตร์นะครับเราจะใช้ศัพท์เฉพาะว่าความน่าจะเป็น ในการศึกษาเรื่องความน่าจะเป็นนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับเหตุการณ์ต่างๆที่นักเรียนได้พบเจอในชีวิตประจำวันได้นะครับเพื่อทำให้เราเห็นโอกาสของเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างชัดเจนครับนอกจากนี้ยังสามารถนำความรู้เรื่องความน่าจะเป็นนะครับไปเป็นพื้นฐานของการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตนะครับหรือ ช่วยในการทำงานในการวางแผนการทำงานในอนาคตได้ด้วยนะครับ ความน่าจะเป็นครับ มันก็จะเป็นปริมาณนะครับเป็นจำนวนในรูปของเศษส่วน ทศนิยมหรือเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ ที่จะแสดงให้เราทราบว่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนั้นครับมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมากหรือน้อยเพียงใดนะครับ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทราบและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องความน่าจะเป็นนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ประเด็นย่อยครับ 1 ก็คือเรื่องของการทดลองสุ่ม ในประเด็นที่2นะครับก็จะศึกษาเกี่ยวกับปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space นะครับและจุดตัวอย่างหรือ sample point แล้วก็ประเด็นสุดท้ายของเรานะครับ ก็จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์นั่นเอง เรามาดูที่ประเด็นแรกของเรานะครับ ในคลิปนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการทดลองสุ่มครับ มีการนิยามไว้นะครับว่าการทดลองสุ่มนั้นก็จะเป็นการทดลองที่ทราบผลทั้งหมดนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นว่ามีอะไรบ้างครับ แต่เราไม่สามารถจะบอกได้อย่างถูกต้อง หรือแน่นอนว่าจะเกิดผลอะไรจากผลลัพธ์ที่อาจจะเป็นไปได้ทั้งหมดเหล่านั้นนะครับ ตัวอย่างครับ เช่นในการโยนเหรียญขึ้นไปในอากาศ หรือการดีดเหรียญนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทดลองสุ่มครับ เพราะเราทราบครับว่าผลลัพธ์สุดท้ายครับ เมื่อเราดีดเหรียญหรือโยนเหรียญขึ้นไปนะครับ หน้าที่จะหงายขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นหัวหรือก้อยนะครับ แต่เราไม่สามารถจะทราบได้อย่างแน่นอนว่าจะออกมาเป็นหัวหรือก้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเหตุการณ์เกี่ยวกับการโยนเหรียญขึ้นไปในอากาศนะครับ แล้วเราสนใจที่หน้าที่หงายขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการทดลองสุ่มนะครับ โดยเฉพาะกรณีที่เหรียญที่เราใช้นะครับ เป็นเหรียญที่เที่ยงตรงนะครับ เหรียญที่เที่ยงตรงก็คือเหรียญที่ไม่มีการคดโกงครับ ไม่มีการคดโกงหรือไม่มีการบังคับให้ผลไปในทิศทางที่ต้องการนะครับ ในเหตุการณ์ที่ 2 บ้างครับ เกี่ยวกับการทอดลูกเต๋าครับ โดยไม่บังคับผลนะครับ ก็คือเป็นลูกเต๋าที่เที่ยงตรงครับ โดยใช้วิธีการเขย่าหรือทอยลงไปในถ้วยนะครับ เหตุการณ์แบบนี้ก็จะเรียกว่าเป็นการทดลองสุ่มครับ เพราะเราก็ทราบเพียงแค่ว่าลูกเต๋าทั้ง 6 หน้านั้นก็จะมี 6 แต้มถูกไหมครับ ถ้าเราทำการเขย่าหรือทอยลงไปในถ้วยครับ แล้วสนใจแต้มที่หงายขึ้นมาเนี่ย เราก็จะพบว่าเป็นไปได้ถึง 6 แบบนะครับ ก็คือแต้ม 1 แต้ม 2 แต้ม 3 แต้ม 4 แต้ม 5 หรือแต้ม 6 ถูกไหมครับ แต่เราไม่สามารถที่จะบอกได้อย่างชัดเจนว่าในการทอดลูกเต๋าแต่ละครั้งนั้น จะหงายขึ้นมาเป็นแต้มใดนะครับ แบบนี้ก็จะเรียกว่าเป็นการทดลองสุ่ม เหตุการณ์ที่ 3 บ้างครับนักเรียนในการหยิบไพ่ขึ้นมา 1 ใบครับจากสำรับหนึ่งครับ เราก็จะถือว่าเป็นการทดลองสุ่มเช่นเดียวกันครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าเรารู้ครับว่าโอกาสที่จะออกมาเนี่ยมันมี 1 ใน 52 แบบถูกไหมครับ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าจะได้ไพ่แบบใดขึ้นมา แล้วก็อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่นับว่าเป็นการทดลองสุ่มนะครับ ก็คือการแข่งขันเกมต่างๆครับ เพราะเราก็จะไม่ทราบถูกไหมครับว่าใครจะเป็นผู้แพ้หรือชนะ แต่เราจะทราบได้ว่าในการแข่งขันนั้นนะครับ ถ้ามีผู้เข้าร่วมการแข่งขันอยู่2คน ก็ไม่คนใดคนหนึ่งก็จะต้องชนะถูกไหมครับ หรือถ้ามีการแข่งขันอยู่ทั้งหมด 4 ทีมครับ เราก็จะทราบได้ครับว่า ทั้ง 4 ทีมนั้นก็จะมีโอกาสชนะเหมือนกัน แต่เราก็ไม่ทราบว่าในการแข่งขันแต่ละครั้งนั้น ทีมใดกันแน่ที่จะชนะนะครับ คราวนี้ครับนักเรียนในการเขียนแสดงผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดของการทดลองสุ่มนะครับ เราจะเขียนในรูปของเซตครับ และจะเรียกเซตดังกล่าวว่า sample space นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ตรงนี้ก็จะเป็นความรู้ที่นักเรียนนำมาตรวจสอบกันนะครับ หลังจากที่เราได้ไปศึกษาค้นคว้ามา นักเรียนมีประเด็นอื่นเพิ่มเติมไหมครับ ถ้ามีเพิ่มเติมนักเรียนก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณครูหรือเพื่อนๆได้ครับ เอาละครับนักเรียนตอนนี้นะครับ นักเรียนก็จะได้ความรู้ต่างๆ ที่เกิดจากการสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ จากการศึกษาแบบเรียน จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนนะครับ คุณครูก็มั่นใจแล้วว่านักเรียนก็จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทดลองสุ่มแล้วนะครับและอยากให้นักเรียนครับทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกับเพื่อนนะครับ กลุ่มละ 3-4 คนนะครับ ร่วมกันพิจารณาว่าเหตุการณ์ที่คุณครูจะกำหนดให้ต่อไปนี้ครับ เป็นการทดลองสุ่มหรือไม่ครับ ถ้าเป็นการทดลองสุ่มนะครับ ก็อยากจะให้นักเรียนกับเพื่อนครับ ร่วมกันระบุค่าที่เป็นไปได้จากการทดลองสุ่มนั้นนะครับ จากกิจกรรมนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาสรุปความรู้ร่วมกันนะครับ เหตุการณ์ที่คุณครูกำหนดให้ครับ ในข้อที่ 1 ก็คือในการโยนเหรียญ1เหรียญ1ครั้งครับ ข้อที่ 2 ครับ การทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้ง ข้อที่ 3 ครับ ขยายโอกาสออกไปนะครับ ขยายเหตุการณ์ออกไป เป็นการทอดลูกเต๋า2ลูก1ครั้งครับ แล้วเราก็สนใจไปที่แต้มที่หงายขึ้นมานะครับ ในทั้งข้อ 2 และข้อ 3 ข้อที่ 4 ครับ การหยิบบัตรตัวเลข0ถึง9นะครับ จากกล่องใบหนึ่งจำนวน1ใบครับ แล้วเราก็สนใจ ตัวเลขที่อยู่บนบัตรนั้นนะครับ ข้อที่ 5 ครับ การเลือกร้านอาหารที่อยากรับประทานจากทั้งหมด 3 ร้านนะครับ โดยไม่มีอคติ ก็คือชอบเท่ากันหมดครับทั้ง 3 ร้าน ข้อที่ 6 ครับ การมีบุตร 2 คนของครอบครัวหนึ่งครับ เราสนใจไปที่เพศของบุตรทั้งสองนะครับ ข้อที่ 7 ครับ การขึ้นของดวงอาทิตย์ในทิศต่างๆครับ เราสนใจที่ทิศนะครับ และข้อที่ 8 ครับ การทำข้อสอบปรนัย 4 ตัวเลือก โดยใช้ความรู้ที่เกี่ยวข้องครับ นักเรียนลองพิจารณาร่วมกับเพื่อนดูนะครับ จากการที่นักเรียนทำกิจกรรมกลุ่มกับเพื่อนนะครับคุณครูก็เห็นแล้วว่าน่าจะมีแนวทางในการพิจารณาที่คล้ายคลึงกันแล้วก็ได้คำตอบไปในทิศทางเดียวกันนะครับเรามาเฉลยกิจกรรมกลุ่มกันดีกว่านะครับนักเรียนครับแนวคิดเกี่ยวกับการพิจารณาการทดลองสุ่มนะครับในข้อที่ 1 การโยนเหรียญ1เหรียญ1ครั้งครับนักเรียนคิดว่าเป็นการทดลองสุ่มไหมครับ นักเรียนตอบว่าเป็นนะครับก็คือว่าเราก็จะ พอจะทราบได้ว่าในการโยนเหรียญ1เหรียญ1ครั้งนั้นนะครับถ้าเราสนใจที่หน้าที่หงายขึ้นมาครับก็จะเป็นไม่หัวก็เป็นก้อยนะครับแต่เราไม่รู้ครับว่า จะออกมาเป็นในหน้าใดถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเหตุการณ์ในการโยนเหรียญนะครับในข้อที่1ก็เป็นการทดลองสุ่มครับค่าที่เป็นไปได้ก็ออกมาเป็นไม่หน้าหัวก็เป็นหน้าก้อยนะครับ ข้อที่2นะครับการทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้งครับ เป็นการทดลองสุ่มไหมครับนักเรียน นักเรียนก็ตอบว่าเป็นการทดลองสุ่มก็คือถูกต้องแล้วนะครับถ้าเราสนใจที่แต้มที่หงายขึ้นมาเนี่ยครับก็จะบอกได้ว่าค่าที่เป็นไปได้ก็คือไม่1ก็2ก็3ก็4ก็5หรือไม่ก็เป็นแต้ม6นะครับแต่เราไม่รู้ครับว่าในการทอด1ครั้งนี้จะออกมาเป็นแต้มใด ข้อที่3นะครับนักเรียนการทอดลูกเต๋า2ลูก1ครั้งครับ เป็นการทดลองสุ่มไหมครับ อันนี้ก็เป็นการทดลองสุ่มนะครับนักเรียนถ้าเราสนใจที่แต้มที่หงายขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะเขียนออกมาได้ว่าเป็น ลูกที่1เป็นแต้ม1ครับลูกที่2ก็เป็นแต้ม1นะครับนักเรียนก็จัดระบบความคิดไล่ออกไปนะครับก็จะเป็น1กับ1ครับ1กับ2 1กับ3 1กับ4 1กับ5 1กับ6ครับแล้วก็จะไปตั้งต้นพิจารณาที่2กับ1 2กับ2 2กับ3นะครับทำแบบนี้เรื่อยไปจนถึง6กับ1 6กับ2 6กับ3 6กับ4 6กับ5แล้วก็6กับ6นะครับแต่เราก็ไม่ทราบครับว่าในการทอดลูกเต๋า2ลูก1ครั้งนะครับที่เราพูดถึงกันอยู่นะครับ จะออกมาเป็นในแต้มใด นะครับแบบนี้ก็จะเป็นการทดลองสุ่มเช่นเดียวกัน ข้อที่4ล่ะครับนักเรียนในการหยิบบัตรตัวเลข0ถึง9จากกล่องใบหนึ่งครับจำนวน1ใบ นักเรียนน่าจะเห็นแนวทางแล้วนะครับว่าแบบนี้ก็จะเป็นการทดลองสุ่มเช่นเดียวกันครับเพราะเราก็คาดเดาได้นะครับว่า สามารถออกมาเป็น0ถึง9แต่เราไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นเลขใดนะครับแบบนี้เป็นการทดลองสุ่มครับ ข้อที่5ล่ะครับการเลือกร้านอาหารที่อยากรับประทานจากทั้งหมด3ร้านโดยไม่มีอคตินะครับก็คือไม่มีการบอกว่าจะชอบร้านใดมากกว่ากันนะครับถ้านักเรียนบอกว่าชอบร้านที่1มากกว่าเนี่ยนักเรียนก็อาจจะ มีผลลัพธ์เพียงอย่างเดียวคือมุ่งไปที่ร้านที่1นะครับดังนั้นเงื่อนไขที่เพิ่มเติมมาว่าไม่มีอคตินั้นก็ทำให้เหตุการณ์นี้เป็นการทดลองสุ่มนะครับ ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ของเหตุการณ์นี้ก็จะมีทั้งหมด3แบบถูกไหมครับคือไม่ไปร้านที่1ก็ไปร้านที่2หรือไปร้านที่3แต่เราก็ตอบไม่ได้ครับว่าจะไปร้านใดนะครับแบบนี้ก็จะเป็นการทดลองสุ่มครับ ข้อที่6ล่ะครับการมีบุตร2คนของครอบครัวหนึ่งครับถ้าเราสนใจไปที่เพศของบุตรทั้ง2คนนะครับแบบนี้เราจะเห็นว่าผลลัพธ์ที่อาจจะเป็นไปได้ก็จะมีทั้งหมด4แบบถูกไหมครับก็คืออาจจะเป็น ผู้ชายทั้งคู่นะครับเป็นผู้หญิงทั้งคู่เป็นผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงหรืออาจจะเป็นผู้หญิงแล้วก็ตามด้วยผู้ชายนะครับแต่เราไม่สามารถจะบอกได้อย่างชัดเจนว่าจะออกมาในลักษณะใดนะครับแบบนี้ก็จะเป็นการทดลองสุ่มเช่นเดียวกันครับนักเรียน ข้อที่7ล่ะครับการขึ้นของดวงอาทิตย์ในทิศต่างๆครับ นักเรียนมีใครที่ตีความออกมาแล้วบอกว่าผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ก็คือ4ทิศมีไหมครับ อันนี้ไม่เป็นการทดลองสุ่มนะครับนักเรียนเพราะเราทราบกันชัดเจนแน่นอนอยู่แล้วว่าดวงอาทิตย์นั้นจะต้องขึ้นทางทิศตะวันออกนะครับแบบนี้ไม่เป็นการทดลองสุ่มครับ เพราะเราทราบอย่างแน่นอนแล้วว่าผลลัพธ์จะเป็นทิศใดนะครับ เช่นเดียวกันกับข้อที่8ครับการทำข้อสอบปรนัย4ตัวเลือกโดยใช้ความรู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับภายใต้เงื่อนไขของการใช้ความรู้ที่เกี่ยวข้องก็แปลว่านักเรียนไม่ได้ทำข้อสอบแบบสุ่มถูกไหมครับนักเรียนใช้ความรู้แล้วก็ เล็งไปที่ข้อสอบเล็งไปที่ตัวเลือกที่ถูกต้องเลยถูกต้องไหมครับนักเรียนก็ ทำข้อสอบโดยใช้ความรู้ที่มีถ้าเป็นเหตุการณ์ในการทำข้อสอบปรนัย4ตัวเลือกภายใต้เงื่อนไขของการใช้ความรู้ที่เกี่ยวข้องแบบนี้นะครับ ก็จะไม่นับเป็นการทดลองสุ่มครับ แต่ถ้าคุณครูตัดออกไปครับตัดคำว่าโดยใช้ความรู้ที่เกี่ยวข้องนะครับในการทำข้อสอบปรนัย4ตัวเลือกนั้นก็สามารถมีผลลัพธ์ที่เป็นไปได้อยู่4แบบนะครับก็คือไม่ตอบข้อที่1ก็ตอบข้อที่2ตอบข้อที่3หรือตอบข้อที่4นะครับแบบนั้นก็จะกลายเป็นการทดลองสุ่มครับ แต่ภายใต้เงื่อนไขของการใช้ความรู้ที่เกี่ยวข้องเราก็จะมุ่งไปที่ตัวเลือกที่ถูกต้องเลยนะครับแบบนี้ก็จะไม่เป็นการทดลองสุ่มนั่นเองครับ เอาละครับ หลังจากที่นักเรียนผ่านนะครับ กิจกรรมกลุ่มมาแล้วนะครับ เราก็พอที่จะสรุปความรู้ร่วมกันได้แล้วนะครับ ว่าการทดลองสุ่มครับจะเป็นการทดลองที่สามารถทราบผลทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่เราไม่สามารถจะบอกได้อย่างแน่นอนหรือชัดเจนว่าผลที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นอะไร เอาละครับนักเรียน ตอนนี้นะครับนักเรียนก็ได้รับความรู้นะครับจากการศึกษาข้อมูลต่างๆ แล้วก็นำมาตรวจสอบความเข้าใจกับคุณครูนะครับ แล้วก็ผ่านการทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกับเพื่อนๆแล้วครับ คุณครูก็มั่นใจว่านักเรียนเนี่ยก็จะมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ประสบการณ์ที่เพียงพอแล้วนะครับ ก็อยากจะให้นักเรียนครับลองพิจารณาครับหรือทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม เกี่ยวกับการทดลองสุ่มนะครับ หรืออาจจะใช้วิธีการพิจารณาเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับนักเรียน แล้วก็อยู่ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ ว่าเป็นการทดลองสุ่มหรือเปล่านะครับ นอกจากนี้ครับพอนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจที่ดีแล้วนะครับ อยากจะให้นักเรียนนำความเข้าใจนั้นครับ ไปสอนเพื่อนๆครับ เพื่อเป็นการต่อยอดองค์ความรู้ สำหรับในคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการทดลองสุ่มครับ คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ